โอเคสำหรับงานต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ แต่ว่าใช้สมบัติการแจกแจงไว้งั้น ตามโจทย์ มีทั้งหมด หก ข้อครับ การบ้านสำหรับวันนี้ ดูแล้วมันคราวที่แล้วเราคูณนะ เราเป็นการคูณ ทีนี้เราจะแยกมันแล้วทีนี้ เริ่มจาก เดี๋ยวเลือกทำให้ดูข้อหนึ่ง เอาข้อห้า ที่เหลือลองไปทำเองนะครับ นี่ การแยกก็คือพยายามดึงตัวร่วมมันออกมา พยายามดูแต่ละพจน์ แต่จริงๆเคยเรียนตั้งแต่มสอง มสามก็เรียน มสี่ก็เรียนอีก โอเค สังเกตดูนะฮะ ตัวนี้มี สี่ ร้อย สี่ อ่า สังเกตเลย สี่หารได้ถูกไหม นี่แหละ เราได้แล้วตัวหนึ่งคือดึงสี่แน่นอน อ่า ดึงสี่ครับ สีอะไรดี อ่า สีน้ำเงินก็ได้ ดึงสี่ออกมา ปุ๊บ ความหมายของดึงสี่ก็คืออย่างนี้ เอาสี่ไปหารตัวนี้ สี่ไปหารลบสี่ก็ได้ลบหนึ่งใช่ไหม เจ๊หง เป็นลบ x กำลังสอง คนอื่นไม่ทำส่งมามันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ต้องลองส่งมา ต่อไปเอาสี่ไปหารร้อยครับ สี่เท่าไหร่ได้ร้อย ให้เวลาสามวิ ปุ๊บ คำตอบก็คือยี่สิบห้า นี่ไง สี่ไปหารร้อย ยี่สิบห้า บวกเหมือนเดิม ดึงสี่ออกไปถูกไหม ตัวนี้ก็ไม่มี ก็เหลือบวก a x อืม นี่ไงครับ สังเกตว่ามันดึงสี่ออกมาได้ก็คือก็เสร็จ ก็จบละข้อนี้ หรือถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ได้นะ ไม่รู้ก็อันนี้ก็โอเคแล้วนะ หรือจะอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ เผื่อบางคนไม่ชอบ นะครับ คือเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยชอบให้ลบอยู่ข้างหน้าว่าอย่างนั้น ดึงลบออกมาด้วย ดึงลบออกมาปุ๊บ ตรงนี้กลายเป็นลบสี่ พอดึงลบออกมาไม่มีอะไรครับ อ่า จากลบ x กำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสอง ก็แค่นั้นเอง ดึงลบออกไปจากนี้ใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าเอาลบหนึ่งมาหาร ลบหนึ่งมาหารตัวนี้ก็ได้ได้ลบหารลบก็เลยได้บวก ถูกไหม เอาลบไปหารบวกก็เลยได้อะไร ตอบครับ ลบไปหารบวกก็เลยได้ลบ ยี่สิบห้า x อืม ก็ลบไปหารบวกเหมือนเดิมอะ ก็เลยได้ลบ ax หรือคิดง่ายๆว่าถ้าเราดึงลบออกมา เครื่องหมายมันก็จะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวก เห็นไหม จากลบเปลี่ยนเป็นบวก จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ ก็แค่นั้นเอง ก็เสร็จที่นี่ นี่คือข้อห้า ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราทำถูกไหม ก็ไม่มีอะไรฮะ เราก็ตรวจคำตอบ นี่ไง ตรวจคำตอบยังไงอะ ตรวจคำตอบก็โดยการแจกเข้าไป อันนี้ตรวจคำตอบนะ อืม อันนี้เช็ค ว่าเราทำถูกไหม เนี่ย เราคูณกลับเข้าไปมันจะเป็นตรงกับโจทย์ไหม ถ้าตรงกับโจทย์แปลว่าเราทำถูก ก็คูณเหมือนเดิมไงครับ เดินแจกสี่เข้าไป เห็นไหม แต่ก่อนเราฝึกหน้า แต่ก่อนหน้านี้เราฝึกการคูณ ถูกไหม ทีนี้เราจะฝึกการดึงออกแล้วทีนี้ ดึงตัวร่วมออก ลบสี่คูณ x กำลังสอง เป็นลบสี่ x กำลังสอง ใช่ไหมฮะ ลบลบเป็นไงครับ เป็นบวก สี่คูณยี่สิบห้าเป็นอะไร หนึ่งร้อย x ง่ายไหม ต่อไปครับ เอ่อ ลบ ลบ เป็นไงครับ เป็นบวก สี่ a x อ่า แค่นี้เองครับ ตรงกับโจทย์ นี่ฮะ อันนี้กับนี้ตรงกัน แปลว่าตัวนี้เราแยกถูก โอเค หน้าที่เราวันนี้คือการแยกตัวประกอบ อันนี้ตรวจคำตอบ ลองตรวจเองว่ามันใช่ไหมเนี่ย เออ จะได้เห็น โอเคครับ การบ้านวันนี้มี หก ข้อ ค้างหน้าจอไว้ให้ครับ สองวิ หนึ่ง สอง อ่า ลองไปทำดู